สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ทุกๆคนมีความสุข เฮงๆรวยๆ ทุกคนครับ
ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดค่ะ ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ คิดทำสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดีก็ขอให้ประสบความสำเร็จค่ะ
ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง พร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคทำงานภายใต้มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาของเราแห่งนี้อย่างมีความสุข
ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการนะคะ
ขอให้พวกเราชาวสวนสุนันทาทุกคนปฏิบัติงานในมหาวิทยาลัยอย่างมีความสุข และขอให้ชีวิตครอบครัวทุกคนมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
สวัสดีค่ะ ปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านคิดสิ่งใดสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการนะคะ สวัสดีปีใหม่ 2567 ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ชาวสวนสุนันทานะคะ ปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ Happy New Year ค่ะ บ๊ายบาย
On the occasion of Christmas and New Year, I wish you all happy and good health, good time, and a big bonus. Taking care of yourself. Thank you.
สวัสดีปีใหม่ชาวสวนสุนันทาทุกท่านนะคะ ในปีใหม่ปีนี้นะคะ 2024 นะคะส้มโอก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเฮงๆ ปังๆ รวยๆ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สิ่งที่ไม่ดีขอให้ทิ้งไว้ที่ปีที่แล้วนะคะ ส่วนสิ่งดีๆ ขอให้พบได้เจอปีนี้ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ชาวสวนสุนันทาทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอให้ปีพุทธศักราช 2567 นะคะ เป็นปีทองของทุกท่านเลย แล้วก็ให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ
在兔年即将结束，龙年即将到来之际，我祝愿雪属纳塔皇家大学全体师生、全体留学生新年快乐，万事如意，工作顺利，学业有成，身体健康，天天开心。สวัสดีปีใหม่ครับ。